ทีนี้พี่ต้นสนพอฟังแบบนี้หลายคนก็อยากจะรู้นะคะว่าเอ๊ะพอเรามีวิธีคิดแบบนี้เราคุยกันแล้วว่าเราจะคุยทั้งชีวิตการงานการเงินเราเห็นชีวิตแล้วการงานกับการเงินโดยเฉพาะเอาพูดถึงการเงินก่อนละกันนะคะเพราะว่าเป็น
ครับ อืมครับ
New Gen Investor เนอะ
ครับ
วิธีคิดเรื่องเงินของพี่ต้นสนเพื่อ linkage กับเรื่องพวกนี้เป็นอย่างไรเพราะหลายคนอาจจะตั้งคำถามค่ะว่า
อืม
วันนี้แค่หารายได้เพื่อประทังชีพเอาตัวรอดยังยากเลยโหแล้วเราจะต้องไปสตรองแค่ไหนนะ
อืม อืมใช่ใช่ ครับ
เราจะต้องสามารถ kindness ได้อย่างไร
อืม ครับ
หรือเราจะต้องหาความสุขของตัวเองก่อนได้หรือเพราะว่าเรายังไม่สามารถผ่านพ้นช่วงยากๆของชีวิตในช่วงต้นได้เลยพี่ต้นสนมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ ครับเฮ้ยเห็นด้วยเลยจริงๆแล้วมัน คืออันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เหมือนเราว่าเราต้อง optimize หรือว่าปรับมันไปเรื่อยๆในช่วงชีวิตเนาะผมก็เขียนในหนังสือเล่มที่แล้วเหมือนกันเรื่อง
อืม
Twists and Turns เนี่ยว่าจริงๆแล้วมันยอมรับว่าตอนเด็กๆเนี่ยคือเรารู้ไว้แหละว่าอะไรที่ทำเรา happy อะไรที่เราอยากทำอะไรเป็นยังไงต่างๆค่อยรู้จักตัวเองไปแต่ต้องทำใจนะว่าในช่วงแรกของชีวิตอะอาจจะเลือกไม่ได้เยอะ
อืม
นะครับแล้วส่วนใหญ่มันก็มาเรื่องเงินเนี่ยแหละครับคุณเฟิร์นเงินนี้มันจริงๆสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเงินผมว่านะอันนี้ส่วนตัวความเห็นส่วนตัวคือมันซื้อ
ค่ะ
freedom ให้เรา
อืม ยังไงอะคะ
ก็ แรกๆเนี่ยเราอาจจะรู้ว่างานแบบไหนเราไม่ happy นายแบบไหนที่เราทนไม่ไหว อะไรที่เราไม่ชอบ
อืม
แต่แรกๆเนี่ย มันไม่มีทางเลือก
อืม
เพราะเราทำงานเพื่อเงินใช่ไหมครับแล้วมันต้องมีเงินมาถึงจุดหนึ่งมันถึงจะเริ่มเลือกและทดลองอะไรอย่างอื่นได้คือทุกอย่างมันเริ่มจากตรงนั้นเพื่อมันต้องมี skill ระดับหนึ่ง
ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้การตอนนั้นเนี่ยมันต้องกัดฟันซึ่งมันประหลาดมากเลย
อืม
คืออย่างผมเนี่ยทำงานต่างประเทศเกือบตลอดใช่ไหมครับชีวิตแล้วจริงๆก็มีงานที่มองย้อนกลับไปเพิ่งรู้ว่าจริงๆไม่ happy อยู่เยอะมากเพราะวันนี้รู้จักตัวเองรู้เลยว่าตอนนั้นฝืนนะครับฝืนมาก
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่ามันฝืนซะจนตอนนั้นไม่รู้ตัวว่าฝืนอะ
อา
คือเรานึกว่าเป็นตัวเราอะคือด้วยความที่ว่าเราพอเราเจออะไรที่มันไม่ชอบเยอะๆอะครับบางทีมันแบบปรับตัวในการแบบมันหลอกตัวเองว่าเอออันนี้เราโอเค
ค่ะ อืม ชินกับมัน
ชินกับมันจนเหมือนกับว่านี่เป็นตัวตนของเราเพราะฉะนั้นไอ้ตอนพอออกจากงานมาแล้วมานั่งแกะอีกทีแล้วบอกเฮ้ย
อืม
เราเกลียดงานนี้นี่นาอะไรเงี้ยเราไม่ชอบเลยนี่นะเออทำไมเราทำได้แล้วตอนตั้งนานอะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึ ค่ะ
ก็คุณเฟิร์นเลี้ยงดูตัวเอง
แต่ตอนนั้นยังเลือกไม่ได้อืม
ยังเลือกไม่ได้ยังเลือกไม่ได้เพราะฉะนั้น เรื่องเงินเนี่ยผมว่ามันก็เลยเป็นประเด็นใหญ่ซึ่งผมว่ามันมี ตอนมานั่งดูเนี่ยผมก็คิดว่าเงินผมแบ่ง manage เป็น3ก้อนนะครับดู3ก้อน
ค่ะ
ที่ผมอาจจะเรียกว่า วันนี้ วันหน้าแล้วก็วันซวย
มันซวยด้วยอาค่ะ
วันซวยนะครับก็ วันนี้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นเงินที่เป็น liquidity
อืม
เป็นกระแสเงินสด cash flow นะครับคือบริหารเงินคุณจะได้จากเงินเดือนจากรายได้ประจำจากรายได้เสริมพิเศษนะครับหรือว่าจะเป็นจากการลงทุนก็ได้แล้วได้
ค่ะ
yield ได้กระแส income มาอันนี้ก็แล้วแต่ผสมกันได้แต่มันคือเงินที่คุณเอามาวันนี้แล้วคุณก็ใช้วันนี้คุณใช้กินใช้อยู่ใช้เที่ยวใช้อะไรต่างๆสบายนะครับอันนี้คือเงินที่เป็น
อือฮึ อืม ค่ะ
current ก็คือเพื่อวันนี้เลย เงินอีกก้อนหนึ่งคือเงินเพื่อวันหน้า
อืม
ก็คือเพื่อการลงทุนเพื่ออนาคต
ค่ะ
เงินก้อนนี้ก็จะเป็นเงินที่ว่าเราสะสมไปเพื่อสร้าง wealth อนาคตให้มันมากขึ้นให้มันเติบโตขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนล้วนๆเลยนะครับจะไปลงทุน
อืม อือฮึ
horizon อะไรแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วมันก็จะมีเงินก้อนสุดท้ายคือเงินเพื่อวันซวย
อืม
ไอ้วันซวยเนี่ยคือตัวลำบากครับคือมันคือตัวที่เราไม่ค่อยคิดถึง
ค่ะ
แต่เวลามันเกิดขึ้นทีเนี่ยมันจะ set back ไอ้2ตัวแรกเนี่ยไปมหาศาลมากๆเมื่อก่อนผมก็มีประสบการณ์แบบนั้นว่าแบบคิดเรื่องวันนี้แล้วนะคิดเรื่องวันหน้าแล้วนะแต่ว่าเด็กๆมันไม่ค่อยคิดเรื่องวันซวยอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะมันแบบเรื่อง
ไม่คิดว่าจะเกิดเนาะ
สุขภาพ ไม่คิดว่าจะเกิดแล้วก็คิดว่าโอ้ยแค่นี้แบบนั้นนะบอกว่าเอ้ยแค่นี้เราก็แย่แล้วจะไปคิดเรื่องวันซวยได้ยังไงแต่ว่าพอมันเกิดหรือเกิดคนใกล้ตัวหรือเกิดตัวเองมันก็จะเริ่มรู้ว่าโอ้โหมันแล้วเราจะไม่รู้มัน set back ขนาดไหน
อืม
มัน set back เยอะมาก
ค่ะ
มันโอ้โหแบบเราก้าวถอยหลังไปนานเป็นหลายปีอ่ะก็เลยบอกอ๋อโอเคโอเคก็เลยหลังจากนั้นก็เลยแบบเรื่องวันซวยก็จะเป็นเรื่องประกันเนาะ
อะฮะ อืม
ประกันสุขภาพก็ดีประกันชีวิตก็ดีอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยแล้วก็การกระจายความเสี่ยงตรงนี้เรามีแล้วก็มีเงินเก็บเป็นก้อนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งเพื่อให้มันสามารถอยู่ได้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ค่ะ อืม
เนี่ยผมจะแบ่งเป็น3 ก้อนเนี่ยแล้วผมว่าจริงๆบริหารอันนี้มันใช้สูตรนี้มันใช้ได้ทั้งชีวิตเพียงแต่น้ำหนักมันจะต่างกัน
อืม ค่ะ
พออายุมากขึ้นเนี่ยนะครับถ้าบริหารการเงินได้โอเคเนี่ย
อือฮึ
จนมีเงินก้อนระดับหนึ่งเนี่ย ไอ้ทั้ง3ก้อนเนี่ยมันจะสามารถมาจากการลงทุนได้คือให้เงินทำงานอย่างที่คุณเฟิร์นชอบพูดนะ
อืม ค่ะ
มันจะทำได้ดีมากเลยเพราะว่ามันก็จะสามารถก้อนหนึ่งอาจจะมาให้
อะฮะ
stream ให้ dividend yield มาให้เราใช้ประจำอีกอันหนึ่งมันก็คือเพื่อต่อยอดไปอนาคตมันก็จะทบต้นของมันไปแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็คือจะซื้อประกันหรือว่ามีเงินเก็บอีกอันหนึ่งนะครับ
อืม อืมแล้วอย่างถ้าถามเงินเพื่อวันข้างหน้าของพี่ต้นสนนะคะเราเห็นแล้วว่าวันซวยคืออะไรเนาะคือประกันเงินสำรองฉุกเฉินวันนี้ก็คือเรื่องของสภาพคล่องเฟิร์นอยากโฟกัสเรื่องของวันข้างหน้านิดหนึ่งนะคะว่าเวลาพี่ต้นสนเนี่ยลงทุน
ครับ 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 อืมครับ ครับ
บริหารจัดการเงินก้อนนี้ยังไงเพราะพี่ต้นสนเองก็ทำงานในหลายภาคส่วนเนาะ
ครับ
องค์กรระหว่างประเทศนะคะทำสถาบันการเงินด้วยนะคะแล้วก็ฝั่งของ investment ด้วยเหมือนกัน
ครับ
เราบริหารจัดการก้อนนี้ในแบบของพี่ต้นสนแชร์ประสบการณ์ตรงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อครับก็ได้ครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ว่าคิดว่าตัวเองเก่งใดๆนะครับก็คือเหมือนทดลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าตอน
อือฮึ
เด็กๆหรือตอนสมัยก่อนเนี่ยสมัยปัจจุบันบริหารค่อนข้างต่างกันเยอะมากเหมือนกันนะครับไอ้หลักคิดที่พูดมาเนี่ยมันก็ได้ทีหลังแหละมันแรกๆมันก็ยังมั่วๆอยู่นะครับแต่แรกๆเนี่ยผมว่าก็คงเป็นว่า
อืม ค่ะ
ไอ้ก้อนวันนี้เนี่ยมันก็มาจากเงินเดือนซะส่วนใหญ่คือทำงาน
อืม
finance ทำงาน tech มันก็จะมาจากก้อนนี้ซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตอนนั้นอยู่ต่างประเทศก็จะเป็นอันนั้น ส่วนในก้อนลงทุนไปข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการทดลองผิดลองถูก
อืม
นะครับตอนนั้นก็จะลงทุนไปแต่ว่าได้หลักคิดมาเหมือนกันว่าเวลาลงทุนข้างนอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นหุ้นนะครับแต่ว่าจะผมลงทุน
ค่ะ
global อยู่แล้วนะครับเคยเรียนนึกเป็นสมัยเรียนเลยสมัยเรียนเนี่ยเคยได้เรียนโชคดีได้เรียนกับอาจารย์ชื่อโรเบิร์ตเมอร์ตันนะครับที่เป็น
อืม
Nobel Prize ด้าน Finance แล้วเขามีอันหนึ่งที่เขาจำได้ถึงทุกวันนี้เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณรู้หุ้นตัวนี้ดีแค่ไหนก็ตามหรือว่ามั่นใจมี
อืม
conviction ว่าอยากจะซื้อมันแค่ไหนก็ตามเนี่ยคุณอย่าลงมันตัวเดียว
อืม
ให้คุณ ถือเป็น Market Portfolio ตัวหนึ่งนะครับอยู่เสมอ
ค่ะ อะฮะ
แล้วเขาก็ทำให้ดูเลยทำได้เลยเขาจับทำ Excel เลยอะว่า
อืม
คุณถ้าคุณลงทุนให้2 scenario อันหนึงคุณลงทุนในเฉพาะตัวที่คุณมั่นใจอีกอันหนึงคุณลงทุนตัวมั่นใจ
อือฮึ
แล้วคุณลงทุนในอาจจะ S&P หรืออะไรบางอย่างด้วยอย่างเงี้ยยังไงตัวเนี้ยมัน outperform เกือบจะทุก scenario อันเนี้ยได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
ผมก็จำอันนั้นมาแล้วก็เลยบอกโอเค เราก็ซื้อตัวที่แบบว่ามันไม่ต้องคิดมากอะนะถ้าภาษาลงทุนก็คือ
อือฮึ
beta ก็คือแบบตลาดมันมีตัวอะไรมันเป็นพอร์ตของมันอยู่กองทุน ETF ง่ายๆก็ซื้ออันนั้นไปตามเลย
ก็ตามเลย
แล้วถ้าบางช่วง
ค่ะ
มี conviction บ้างเฮ้ยเรารู้สึกหุ้นตัวนี้มันมาหรือประเทศนี้มันมา
อืม อะฮะ
เราก็เติมอันนั้นเข้าไป
อาเป็นเหมือน Satellite Port อา
นะครับ เป็นสไลด์ใช่ใช่ก็เนี้ยตัวนี้คือสมัยก่อน
ค่ะ
พออยู่ไปสักพักหนึ่งแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็ work ดีนะผมว่าพอมาถึงตรงปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
วิธีลงทุนเปลี่ยนไปเยอะและ unique ขึ้นเยอะนะครับ
อืม
และแปลกหน่อยอาจจะแปลกนิดนึง คือ ผมเข้าใจว่าภาษา ผมเพิ่งรู้มันมีภาษาเข้าใจว่าบาเบล
อืม
คือมันบาเบลมันมีสอง extreme มันมีสองด้านมีหัวกับท้ายนะครับ
ค่ะ
ด้านหนึ่งเนี่ยก็คือว่า liquid มาก ๆ เลย แล้วก็ให้มี liquidity อะไรต่างๆ ทุกวัน แต่อีกด้านหนึ่งลงทุนอะไรที่ไม่ค่อย liquid เลย
อืม
เช่นพวก private ตลาด private asset ทั้งหลายนะครับที่มันระยะยาว
Asset
long term
อือฮึ
มีพวกนี้แต่ว่าเนี้ยก็จะเป็นสายหนึ่งที่ผมลงทุนแต่ด้วยความที่กองพวกนี้มันมีข้อเสียมากก็คือว่ามันไม่มี
อือฮึ
liquidity เลย
สภาพคล่องต่ำมาก
สภาพต่ำมากเพราะฉะนั้นเราบอกเฮ้ยเราต้องการใช้เงินมาทำยังไง เพราะฉะนั้นผมเลยต้อง
อืม
balance ไอ้บาเบลด้านนี้นะครับด้วย
อ๋อ
super liquid
ค่ะ
พอร์ตอีกด้านหนึ่งซึ่งถ้าไอ้เงี้ยผมไม่ต้องไปแตะมันคือขังลืมไปเลยแล้วไอ้อันเนี้ยเป็นตัวที่ผมใช้กับชีวิต
อะฮะ อืม อืม อา
มันก็เลยเหมือนแบบสองด้าน ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะแบบทุกอย่างอยู่ตรงกลางๆ
ค่ะ
ตอนนี้มันคือเหมือนกับ
บาลันซ์
balance สองด้านอย่างเงี้ยเพราะว่าน่ากลัวที่สุดเนี่ยของพวกการลงทุนระยะยาวที่เรานั่นก็คือการถูก
อืม อืม
force sell
อือฮึ
force sell ซึ่งมันเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นในตลาด หรือเกิดขึ้นจากสภาวะของชีวิตเราเองเช่นว่าโอ้โห
ค่ะ
เรารู้ว่าตัวนี้มันดีแน่นอนในอนาคตอีก 5-7 ปีมันจะดีมาก
อืม
แต่ดันต้องใช้เงินวันนี้เราต้องขายมันทิ้งก่อน
อา
โอ้โห อันนี้คือตัวหนักมากเลยนะครับหรือตอนมันกำลังลงๆอยู่แล้วเราต้องซื้อต้องขายเนี่ยโอ้โหนี่หนัก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีไอ้กองนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเลือก timing ได้ว่าเราไม่มีวันที่จะถูก force sell จากอันนั้นอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ คำว่าความมั่นคงทางการเงินในมุมมองของพี่ต้นสนในวัยนี้
ครับ ครับ
มองว่ามันคืออะไรคะ
อืมครับ ก็ผมคิดว่าอันดับแรกเลยก็คือว่าต้องขึ้นดูก่อนว่า เอาตัวเองก่อนละกันถ้าตัวเองมันก็คงเป็นเรื่องของ
อืม
retirement ก็คือ 3 ก้อนนี้แหละผมว่าคือมี
ค่ะ
3 ก้อนครบ ก้อนแรกก็คือมีเงินใช้วันนี้ที่เราพอใจกับมัน
อือฮึ
อันที่ 2 ก็คือมีเงินเก็บที่มากพอที่พอ retirement แล้ว แล้วก็
อืม
รวมเรื่องความป่วยความอะไรนู่นนี่อะไรต่างๆ แล้วเนี่ยเราพอใช้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่ 3 ก็คือมีเงินไว้วันซวย
อืม
ซึ่งถ้าเราแบบเจ็บป่วยหรือมีอะไรเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้ามี 3 ก้อนนี้ครบเนี่ยผมว่านี่ก็คือความมั่นคงทางการเงิน
จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor